ฉันใช่ไหมมีน มินจะสมน้ำหน้าพี่เรื่องอะไร ที่ฉันน่ะ ถ้าแกบอกใครฉันฆ่าแกแน่
มึงอยากได้เงินมึงคืนมากใช่ไหมมึงกล้าเล่นพนันกับกูหรือเปล่าล่ะถ้ากูแพ้มึง
คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงละครหัวใจศิลานะครับผมใน อี พี ที่ สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ ในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับก็หลายๆคนเนี่ยก็คงจะได้ดู อี พี สิบสอง กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ได้ดูตัวอย่างนะครับผมใน อี พี สิบสอง ที่เขาทิ้งท้ายไว้ตอนหลังนะครับผมก็เป็น อี พี สิบสาม กับ อี พี สิบสี่ นั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกว่าเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาทำการ spoil นะครับผมเนื้อหาในตัวอย่างคือมาวิเคราะห์ตัวอย่างด้วยแล้วก็จะมา spoil ถึงเนื้อหาที่มันจะเป็นไปได้นะครับผมซึ่งจะอิงจากเวอร์ชันเก่าให้ทุกคนได้รับฟังนะครับผมว่าเนื้อหาใน อี พี หน้าเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับเท้าความถึงตอนเก่ากันก่อนดีกว่านะครับผมใน อี พี ที่ สิบสอง นะครับผมหลังจากกลับจากทะเลนะครับผมศิลาเนี่ยเขาก็ทิ้งมิ่งขวัญนะครับผมไว้ที่รีสอร์ทเลยแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็กลับมาก่อนทำให้มิ่งขวัญเนี่ยต้องกลับมาตามหาศิลานะครับผมเพื่อที่จะถามว่าทำไมถึงทิ้งเขาไว้แบบนั้นนะครับมิ่งขวัญเนี่ยมาที่บ้านของศิลานะครับผมแต่ว่าไม่เจอของศิลาแล้วก็ได้รู้ว่าศิลาเนี่ยอยู่ที่ผับนะครับเขาก็เลยตามไปหาศิลาถึงที่ผับนะครับแล้วก็ศิลาเนี่ยก็พยายามเดินหนีแล้วก็บอกว่าเออเขาติดงานมากเป็นคนที่อ่าถ้ามีงานมีปัญหาอะไรเนี่ยเขาจะยอมทิ้งทุกอย่างเพื่องานเป็นอันดับแรกนะครับผมเขาเลยบอกว่าผมเนี่ยถึงไม่คู่ควรกับคุณไงมิ่งขวัญเขาเลยบอกว่าแต่ที่คุณหนีฉันมาเนี่ยที่คุณพยายามที่จะหนีฉันเพราะคุณชอบยายมินใช่ไหมแล้วก็ฉากเนี่ยก็ตัดจบไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างตอนต่อไปกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมจะมีฉากที่มิ่งขวัญนะครับผมยืนอยู่กับมินตราแล้วก็พ่อกับแม่นะครับผมแล้วก็มิ่งขวัญเนี่ยก็บอกว่าแกคงสมน้ำหน้าฉันมากใช่ไหมมินตราก็บอกว่าจะไปสมน้ำหน้าพี่เรื่องอะไรอะไรเงี้ยเหมือนมิ่งขวัญจะพยายามบอกว่าที่อ่ามิ่งขวัญเนี่ยโดนศิลาทำอะไรนะครับผมเหมือนมีอะไรกันที่รีสอร์ทนะครับเพราะว่าในภาพเนี่ยมันตัดมาฉากที่ทั้งคู่เนี่ยจูบกันแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรนะแต่มิ่งขวัญเนี่ยบอกทุกคนว่าเขามีอะไรกันนะครับเหมือนมิ่งขวัญจะบอกว่าแกคงสมน้ำหน้าที่ฉันกับคุณศิลามีอะไรกันแล้วคุณศิลาเนี่ยก็ทิ้งฉันไปแล้วมิ่งขวัญเนี่ยก็กรี๊ดแล้วก็บอกก็ขู่มินตราว่าถ้าเรื่องนี้แกไปบอกใครฉันฆ่าแกแน่นะครับเหมือนแบบมิ่งขวัญเนี่ยโกรธมากนะครับผมแล้วก็ตัดฉากมาที่ศิลากับสาวิตนะครับผมมาเจอกันนะครับศิลาเนี่ยเหมือนจะแบบว่าอ่าเปิดเผยแล้วว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของบ่อนนะครับที่สาวิตเนี่ยมาติดหนี้พนันอยู่นะครับสาวิตเนี่ยก็รู้ว่าศิลาเนี่ยเป็นคนทำทุกอย่างนะครับผมเพื่อให้เขาเนี่ยมาติดพนันติดเงินไม่ว่าจะเอาเครื่องเพชรเนี่ยเอามาเป็นเครื่องประกันแล้วก็กู้เงินไปนะครับสาวิตเนี่ยในตัวอย่างเนี่ยก็บอกว่ามึงอยากได้เงินคืนมากใช่ไหมมึงกล้าเล่นพนันกูหรือเปล่าถ้ากูแพ้เนี่ยกูยอมเป็นหนี้มึงเลยหนึ่งร้อยยี่สิบล้านแล้วทีนี้ศิลาก็บอกว่าแล้วมึงอยากเล่นอะไรล่ะครับประมาณนี้คำพูดที่เขาพูดกันนะครับผมโอเคอันนี้เป็นเนื้อหาจากตัวอย่างที่ทุกคนเนี่ยคงจะได้รับชมรับฟังกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอนะครับผม spoil ไปถึงเวอร์ชั่นเก่ากันบ้างละกันต่อจากเนื้อหาตรงนี้นะครับผมหลังจากที่ ศิลานะครับผมก็คือตบปากรับคำกับสาวิตละว่าจะพนันกันนะครับผมเพื่อให้สาวิตเนี่ยมาแก้มือแล้วก็เอาเครื่องเพชรของเขาเนี่ยกลับไปถ้าเขาชนะได้นะครับถ้าเขาแพ้เนี่ยก็จะยอมเป็นหนี้นะครับผมโดยในเวอร์ชั่นเก่านะครับก็เป็นเวอร์ชั่นของพี่บี้นั่นเองนะครับผมซึ่งสาวิตเนี่ยก็รับบทโดยคุณหลุยนะครับแล้วก็อ่าเดิมพันนะครับผมโดยห้าเกมนะครับผมชนะสามในห้านะครับเดิมพันแต่ละตาเนี่ยก็ด้วยเงินสิบล้านนะครับผมแล้วก็อาศิลาเนี่ยก็ให้สาวิตเนี่ยเอาหุ้นของบริษัทนะครับผมของแม่เขาเนี่ยเอามานะครับถ้าแพ้เนี่ยก็คือต้องเสียหุ้นอีกนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยสาวิตเนี่ยเขาเตรียมไพ่ของเขามาคือเขาเตรียมโกงมาแล้วเขาแบบว่าเอาไพ่ซ่อนไว้ในเสื้อของเขานะครับเขาก็ชนะศิลาในหลายๆตาในรอบแรกนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วอ่ะศิลาก็ชนะนะครับผมแล้วก็ได้หุ้นของสาวิตไปซึ่งเป็นหุ้นของบริษัทของแม่เขานั่นเองนะครับผมทำให้สาวิตเนี่ยก็ไม่มีเงินแล้วก็ไม่มีเพชรนะครับผมเอาไปคืนบริษัทนะครับสุดท้ายนะครับผมสาวิตเนี่ยเขาก็เอาเพชรปลอมนะครับที่ให้เพื่อนเขาทำเป็นเพชรปลอมให้เนี่ยเอามาคืนแม่ของเขาแม่เขาก็ดีใจเออเห็นเพชรของตัวเองนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแม่เขารู้แล้วนะครับผมว่าเครื่องเพชรเนี่ยหายไปไหนนะครับผมโดยที่สาวิตเนี่ยเขาโบยความผิดนะครับผมให้กับแหวนนั่นเองเพราะว่าเขาให้แหวนแหวนเพชรนะครับผมให้กับแหวนไปพอไปค้นอะไรเงี้ยก็เจอว่าแหวนเป็นคนขโมยนะครับแล้วแหวนเนี่ยก็หนีไปแต่ศิลาเนี่ยเป็นคนช่วยแหวนแล้วก็มารับรู้ความจริงจากแหวนนะครับผมว่าสาวิตเนี่ยทำอะไรไว้บ้างนะครับสาวิตก็เลยบอกว่าอ่ะผมเนี่ยไปตามคืนมาได้จากที่แหวนเนี่ยเอาเพชรไปขายแล้วผมเนี่ยก็ตามคืนมาได้แม่เขาก็ดีใจมากที่ได้เครื่องเพชรคืนนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคือเป็นเพชรปลอมที่สาวิตเนี่ยให้เพื่อนนะครับผมให้เพื่อนอ่ะปลอมมาให้นะครับแล้วแม่ของสาวิตเนี่ยก็พาสาวิตนะครับผมไปขอมิ่งขวัญกับพ่อกับแม่นะครับแต่มิ่งขวัญเนี่ยไม่อยากแต่งงานกับสาวิตครับก็เลยแบบพยายามเดินหนีแล้วไปปัดเครื่องเพชรนะครับผมร่วงนะครับลงกับพื้นแล้วเครื่องเพชรมันกล่องเครื่องเพชรมันก็หล่นลงมานะครับผมแล้วในกล่องเนี่ยก็มีกระดาษมีนามบัตรของร้านทำเครื่องเพชรอามาด้วยนะครับแล้วในกระดาษอ่ะมันก็บอกว่ารับทำเครื่องเพชรเลียนแบบทำให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าเครื่องเพชรเนี่ยเป็นเครื่องเพชรปลอมนะครับทำให้สีดาแม่ของสาวิตนะครับผมเขาเนี่ยรู้สึกว่าเออโกรธสาวิตมากนะครับผมที่สาวิตทำให้เขาหน้าแตกนะครับแล้วสาวิตก็เลยเล่าเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมให้ฟังจนแม่เขาเนี่ยจับได้ว่าสาวิตเนี่ยเป็นคนขโมยเพชรไปเองนะครับแล้วต่อมานะครับผมก็มีงานเลี้ยงนะครับผมงานเลี้ยงที่ทุกคนเนี่ยก็จะมาเจอกันที่งานเลี้ยงนะคือปกติเนี่ยพวกไฮโซเนี่ยก็จะมาเจอกันที่งานเลี้ยงอยู่แล้วไม่รู้ว่าเป็นงานเลี้ยงอะไรคือต้องมารวมตัวกันนะครับผมสีดาเนี่ยก็มากับสาวิตนะครับแล้วก็งานนี้นะครับผมศิลาเนี่ยก็มาด้วยแต่ศิลาเนี่ยพาแหวนมาด้วยนะครับแล้วก็ให้แหวนเนี่ยใส่เครื่องเพชรของสีดาที่สาวิตเนี่ยขโมยไปขายนะครับผมมาในงานนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยก็แบบว่าเออทะเลาะกันนะครับผมในงานนักคงนักข่าวเนี่ยมากันเต็มเลยนะครับแหวนนะครับผมก็แฉสาวิตนะครับผมว่าเป็นคนขโมยเพชรนะครับแล้วก็ โยนความผิดให้กับแหวนว่าแหวนเนี่ยเป็นคนขโมยนะครับผมแล้วก็แบบสาวิตเนี่ยก็ได้แหวนเป็นเมียแล้วนะครับแต่สาวิตเนี่ยไม่ยอมรับนะครับผมแล้วก็ผลักแหวนหนีทำให้สีดากับสาวิตเนี่ยเสียหน้ามากๆนะครับผมในงานนี้นะครับส่วนมินตรานะครับผมก็ยังคงเชื่อว่ามิ่งขวัญนะครับมีอะไรกับศิลาแล้วนะครับเวลาเจอหน้ากับศิลาเนี่ยถึงเขาจะรู้ว่าศิลาเนี่ยคือพี่ต่อแล้วนะแต่ว่าเขาก็เสียความรู้สึกเพราะว่าเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กับพี่ต่อแล้วก็ไม่อยากให้พี่ต่อเนี่ยทำอะไรไม่ดีนะครับผมแล้วก็เหมือนแบบพี่ต่อเนี่ยเหมือนแบบว่าพี่ต่อเนี่ยไม่แก้แค้นมิ่งขวัญก็จะรู้สึกแย่ทุกครั้งที่ได้เจอกับศิลานะครับเขาก็เลยแบบว่าเหมือนพยายามไม่อยากจะเจอหน้าเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งด้วยเหตุผลที่ว่าอ่าศิลาเนี่ยคือมีอะไรกับพี่สาวของตัวเองแล้วอ่ะก็เลยแบบว่าเหมือนแบบตัวเองเนี่ยก็ยิ่งไม่อยากเข้าใกล้เพื่อจะไม่ให้มีปัญหากับพี่สาวของตัวเองนะครับ
มินจะสมน้ำหน้าพี่เรื่องอะไร ที่ฉันน่ะ ถ้าแกบอกใครฉันฆ่าแกแน่
มึงอยากได้เงินมึงคืนมากใช่ไหมมึงกล้าเล่นพนันกับกูหรือเปล่าล่ะถ้ากูแพ้มึง กูยอมเป็นหนี้มึงเลยร้อยยี่สิบล้านแต่ถ้ากูชนะมึงมึงต้องยกหนี้ทั้งหมดให้กู
มึงอยากเล่นอะไร
โอเค อันนี้เป็นการ spoil นะครับผม spoil เนื้อหานะครับ แต่ถ้าใครอยากจะรู้อะไรมากกว่านี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เพราะว่าไม่รู้ว่าผมจะเล่าเกิน อี พี นี้ไปหรือเปล่านะครับ โอเคครับ มาคุยกันสนุกสนุกแล้วกัน ไม่รู้ว่าเนื้อหาจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนนะครับ เนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผม ต้องบอกไว้ก่อนนี่เป็นการ spoil แหละ ถ้าใครรู้ว่าแบบมันคือการ spoil ก็กดข้ามไปได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่อยากฟังนะ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก ฉันนั้นมันตายทั้งเป็น ไม่อยากจะเห็นแต่มันก็คงจะหนีไปไม่พ้น วันหนึ่งเขารู้เรื่องเราเธอคงไม่เหลือใครสักคน แล้วเหตุและผลที่ฉันต้องทนทั้งที่ใจนั้นมีน้ำตาเรามีความสุขตอนเรารักกันเธอมีฉันครึ่งหนึ่งในใจช่วยเลิกกับเขาได้ไหม เธอบอกไม่ได้เพราะเขานั้นดีถ้าพูดอย่างนี้ คนเลวมันก็คือฉันคนผิดที่คิดมารักกันแค่เธอเท่านั้นต้องเลิกหวังทั้งทั้งที่รักต้องทำแค่ไหนทรมานเท่าไรไม่รู้ กับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ เดินต่อไปก็เจอทางตัน จะกลับหลังหัวใจก็ทำไม่ไหว แม้ว่าเธอจะบอกว่า กกันเท่าไร แต่หัวใจอีกครึ่งใบฉันขอได้ไหมเธอจะให้กันได้หรือเปล่า เธอพูดอย่างนี้คนแล้วมันก็คือฉันคนผิดที่คิดมารักกันแค่เธอเท่านั้นต้องเลิกหวังทั้งทั้งที่รักต้องทำแค่ไหนทรมานเท่าไรไม่รู้ กับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ เดินต่อไปก็เจอทางตัน จะกลับหลังหัวใจก็ทำไม่ไหว วันหนึ่งทนไม่ได้ต้องไปจากเธอ